จุดเริ่มต้นมาจากผู้บริหารของเราครับก็คือพี่หมูกับพี่โอ๊บเนี่ยท่านเล็งเห็นถึงความสำคัญของ AI ที่มันโตอย่างก้าวกระโดด รายการนี้เลยถูกจัดขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนมีความตระหนักรู้ในเรื่องของ AI มากขึ้นครับ
ตอนเตรียมตัวไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
อ๋อ
มันจะมีแบบเรื่องที่ต้องคิดต้องวางแผนต้องประสานงานพอสมควร
ถือว่าเป็น challenge เลยไหมคะ
มีทีมที่เอา AI ที่เราสามารถถ่ายรูปครับ อย่างเช่น สมมติเราถ่ายรูปแก้ว
อืม
ถ่ายรูปปุ๊บ
นะคะ
ให้ AI มันปั้นเป็นโมเดล3มิติ มันจะได้ออกมาเป็นแก้วที่เป็น3มิติเลย ผมอยากแนะนำให้ไปลอง ซึ่งถ้าเราไปลองแล้วเราเข้าใจว่ามันยังทำตรงนี้ไม่ได้ เราจะได้รู้ว่าเนี่ยคือสิ่งที่ AI ยังทดแทนเราไม่ได้ เรื่อง AI เนี่ยคือมันต้องติดตามตลอด ถ้าเราติดตามเราจะรู้ทันแล้วเราก็จะได้ปรับตัวได้ทันด้วยครับ
อืม
ในยุคสมัยก่อนที่อาจจะเป็นสมัยพ่อแม่ผมเขาจะเรียกมนุษย์ไอทีหรือคนทำงานไอทีว่ามนุษย์ทองคำแต่ตอนนี้
อ่า คนนี้เก่งสุด
AI เป็นยิ่งกว่าทองคำซะอีก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tangerine Podcast EP ที่ 4 นะคะ ปัจจุบันนะคะ เรื่องที่ฮอตฮิตที่สุดในที่ทุกๆองค์กรเลย ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของ AI ใช่ไหมคะ บริษัท Tangerine ของเราก็เช่นเดียวกันค่ะ เรามีกิจกรรมพิเศษนะคะ ที่ชื่อว่า AI Talk ค่ะ เป็นกิจกรรมที่จะช่วยสนับสนุนให้พนักงานพี่ๆน้องๆในองค์กรของเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึง AI ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ และในวันนี้นะคะเฟิร์นก็เลยได้เชิญแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ ทั้งสองท่านมาค่ะ ทั้งสองท่านนี้นะคะ เป็นทั้งผู้ที่คิดค้นแล้วก็เป็น host รายการหลักของ AI Talk ในวันนี้นะคะ ก็ขอต้อนรับนะคะ พี่ตั๋งคุณถากรตอศิริกุล แล้วก็พี่นิวนะคะ คุณภากรงามมนัสสิริสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกเลยครับว่าจุดเริ่มต้นมาจากผู้บริหารของเราครับก็คือพี่หมูกับพี่โอ๊บเนี่ยท่านเล็งเห็นถึงความสำคัญของ AI ที่มันโตอย่างก้าวกระโดด แล้วก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะแล้วพนักงานของเราเนี่ยมีการ awareness มีการรับรู้ในเรื่องของ AI เป็นอย่างไรบ้าง รายการนี้เลยถูกจัดขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนมีความตระหนักรู้ในเรื่องของ AI มากขึ้นครับ
ซึ่งผมขออนุญาตอธิบายให้คนฟังเห็นภาพก่อนแล้วกันเนาะ
ได้เลยค่ะพี่นิว
คือ AI Talk เนี่ยมันเป็นกิจกรรมภายใน
ค่ะ
ที่เราจะมานั่งคุยกัน ซึ่งก็คุยผ่าน Google Meet นี่แหละ เพราะว่าบริษัทเราใช้ Google Meet อยู่แล้วนะครับ มาคุยกันประมาณชั่วโมงหนึ่ง เรามีทั้งหมด2ซีซั่น อย่างที่ตั๋งบอกก็คือว่าพี่หมูเห็นว่า AI เนี่ยมันเร็วมาก แล้วก็กลัวว่าแบบจะไม่ทัน หรือว่าแบบ คนของเราจะอาจจะไม่รู้ไม่เท่าทันเพียงพออะไรประมาณนี้ ก็เลยอยากจะสร้าง awareness ก็เลยตั้งโจทย์ขึ้นมาว่าอยากให้มีพื้นที่ในการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง AI
อื
ภายในบริษัทครับ
ม
ซึ่งมันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากนะครับ ก็คือเรามาคุยกันแล้วก็เชิญให้ทุกคนเข้ามาฟังโดยที่เป็นการเข้ามาฟังแบบไม่ได้บังคับนะครับ ก็สมัครใจใครสนใจก็เข้ามาฟังกันได้ ใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องเข้าประมาณนี้
ทีนี้เมื่อกี้นี้ก็เป็นไอเดียริเริ่มมาจากผู้บริหารเนาะแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดประสงค์หลักที่เราตั้งไว้ตอนที่เราทำ AI Talk อะค่ะนอกจากในเรื่องของ awareness แล้วอะเรามีเรื่องอื่นๆอีกไหมคะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องของการสร้างความเข้าใจในเรื่อง AI มากขึ้นครับ อย่างที่พี่นิวเกริ่นไว้ครับคือรายการนี้อยากจะให้มีความรู้ความเข้าใจและเป็นเหมือนเวทีแลกเปลี่ยนด้วยนะครับเป็นเวทีแลกเปลี่ยนระหว่างความรู้ที่ทุกคนอาจจะเคยเล่นมา
อืม
บางคนเคยไปสัมผัส AI บางคนยังไม่เคยนะครับก็มีความกลัวไม่กล้า
อืม
ดังนั้นคนที่เคยเล่นมาไม่ว่าจะเป็น tool อะไรเขาก็อยากให้เขามาแชร์นะครับ ยิ่งเป็นประโยชน์กับองค์กรได้ยิ่งดีนะครับแต่ว่าถือว่าอาจจะใช้ในเป็น
อืม
AI ในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับ คือหลากหลายเลยเราไม่ได้จำกัดความคิด เขาสามารถมีอะไรก็มาแชร์ได้
ครับก็ในมุมผมเนี่ยอีกวัตถุประสงค์หนึ่งก็คืออยากให้ทุกคนได้ลองครับเพราะว่า
อ๋อ
AI มันง่ายและมันใกล้ตัวแล้วก็ถ้ายังไม่เคยลองเราอาจจะรู้สึกว่าเราเห็นผลลัพธ์ที่มันเจ๋งมากๆเราคิดว่ามันน่าจะยากหรือว่ามันน่าจะซับซ้อนอะไรเงี้ยแต่พอได้ไปลองอะครับมันง่ายมาก
ค่ะ อืม อา ใช่ค่ะ อืม
ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ถ้าทุกคนได้ลองมันจะเปลี่ยนวิธีมอง
อืม
ของเทคโนโลยีไปเลยอะไรเงี้ยครับ
คือจริงๆความสนุกก็อาจจะเกิดก่อนจัดรายการอีก เพราะว่าที่พี่นิวบอกว่าเรามี 2ซีซั่นที่จัดมาแล้วใช่ไหมครับ
อืม
ในซีซั่นแรกเนี่ยคือโจทย์ผู้บริหารมาปั๊บ
ใช่
เอ๊ะ เราจะดำเนินรายการ AI Talk ยังไงดี เนี่ยคือความสนุกของการ research หาข้อมูล
สนุกตั้งแต่เริ่มทำเลยใช่ไหม
ทำอะไร ใช่ เริ่มเลยว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดี challenge แล้ว ก็ อยากให้เป็นเหมือนกับพอดแคสต์เหมือนแบบที่เรามาคุยกันอย่างเงี้ยสบายๆ
อ๋อ
มากกว่าการ Presentation ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ พอมันเป็นพอดแคสต์ขึ้นมันก็จะสบายมากขึ้น
อืม อืม
ทำให้คนที่ มาฟังมารับสารเนี่ยมันเข้าใจง่าย นะครับ ความสนุกอาจจะเริ่มจากจุดนั้น
ก็สำหรับผมอ่ะ จริงๆตอนเตรียมตัวไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
อ๋อ
มันจะมีแบบเรื่องที่ต้องคิดต้องวางแผนต้องประสานงานพอสมควร
ถือว่าเป็น challenge เลยไหมคะ
ใช่แต่ว่า
อืม
มันพอถึงเวลาที่เราแบบเริ่มไลฟ์จริงอะครับ
เริ่มวันแรก day one
อ่ะมันสนุกตรงนั้นแหละสำหรับผมนะมันเริ่มสนุกตอนที่เราเริ่มไลฟ์ละเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ
เราได้เห็นสิ่งที่เราเตรียมตัวมามันถูกนำเสนอออกไปอะไรเงี้ย
มันเริ่ม เป็นรูปเป็นร่างใช่ไหมคะพี่นิว
ใช่ใช่ ถ้าเป็นเรื่องการเตรียมตัวครับคือเนื่องจากงานนี้มันเป็นงานเหมือนเป็น งานอดิเรกในองค์กรอีกทีหนึ่งมันเพราะว่าเรามีภาระ
ใช่ค่ะใช
หลักอยู่แล้วใช่ไหมครับก็เลยต้องมานั่งคิดกันว่าเราจะทำยังไงให้มันไม่มาเป็นภาระเพิ่มเติมกับงานหลักของเราครับ
่ อื ม
ก็เลยออกมาเป็นไอเดียว่าเราทำเป็นซีซั่นดีกว่าคือเหตุผลคือว่าถ้ามันเป็นซีซั่นมันจะมีจุดจบเราก็เลยตั้งเป้าไปเลยว่า
อ๋อ
อ่ะซีซั่นแรกเรายังไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงก็ตั้งแต่ว่าตั้งกำหนดไว้แล้วว่ามี10ตอน
อ๋อ
ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรบ้างแต่ว่าตั้งไว้ก่อนว่ามี10ตอนครับ เพื่อที่ว่าทีมงานเนี่ยซึ่งจะมีผมมีตั๋งแล้วก็มีพี่ก๊อฟชานนท์เนี่ยครับ
อืม อ๋อมีพี่อีกท่านหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่มีพี่อีกท่านหนึ่งด้วยที่เป็นทีมหลักนะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะได้สบายใจที่จะทำงานตรงนี้เพราะว่าเรารู้ว่าเราโฟกัสในช่วงนี้พอจนเราจะมีจุดจบในซีซั่นแรกนะครับ
อื ม
ซีซั่นแรกจะเป็นลักษณะที่ผมตั๋งพี่ก๊อฟ3คน
ค่ะ
ก็เหมือนกับแบ่งเวลากัน
อา
เราตั้งว่าไม่เกินชั่วโมงเพราะว่าคิดว่ามันเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วไม่นานไปไม่สั้นไปก็แบ่งกันคนละ20นาทีอย่างนี้แล้วก็ไปเตรียมตัวกันมาคนละ20นาทีถึงเวลาจริงคือไม่พอ
โอเค อืม ใช่
ชั่วโมงหนึ่งจะไม่พอนะครับมันก็เลยจะเกิดปัญหาที่ผมอาจจะเตรียมเนื้อหามาแล้วไม่ได้พูดหรือพี่ก๊อฟชานนท์เตรียมมาไม่ได้พูดตั๋งมาเตรียมไม่ได้พูดนี่คือปัญหาของซีซั่นแรกมันเลยทำให้
<chuckles> ใช่ๆ อื ม อืมๆ
ตอนที่เราจบซีซั่นแรกปุ๊บสรุปงานกันคนสนใจกันเยอะมันดูน่าจะไปต่อได้อีกนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็เลยวางแผนซีซั่น2แล้วก็ตอนเตรียมตัวทำซีซั่น2เนี่ยเราก็มีการจัดโครงสร้างของเนื้อหาให้มันทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็สื่อสารได้ดีขึ้นครับก็ลักษณะก็จะเปลี่ยนไปตรงที่ว่าจากเดิม
อืม อืมๆ
ชั่วโมงหนึ่งผมตั๋งพี่ก๊อฟแบ่งกันคนละ20นาทีอ่ะผมก็จะแบ่งไปเลยตั๋ง
ค่ะ
ชั่วโมงหนึ่งไปเลยตอนหนึ่ง
EP 1ไปเลย
ใช่ EP 1ผมก็อีกชั่วโมงหนึ่งตอนที่ 2
อ๋อก็เป็น EP 2 อืม
ใช่แล้วก็ไปประสานงานกับ co-host ก็คือเราจะเชิญแขกมาจากทีมต่างๆเพราะว่า
อืม
วัตถุประสงค์อีกอย่างหนึ่งก็คือเราอยากได้ความมีส่วนร่วมแล้วเราก็อยากจะให้พื้นที่กับทุกๆทีมเขาใช้
อืม
AI ในแผนกของเขาหรือว่าในงานของเขายังไงได้บ้างเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟัง
ก็จริงๆก็เหมือนเป็น challenge เลยเนาะซีซั่น1กับซีซั่น2ก็คงจะต่างกันอย่างที่พี่นิวกับพี่ตั๋งเล่าใช่ไหมซีซั่น1ก็แต่ว่าพี่ๆก็คือมีจุดมุ่งหมายชัดเจนเลยว่าแบบ10ตอนพอเพราะว่าไม่งั้นมันอาจจะไปเรื่อยๆถูกไหมคะในช่วงแรกซีซั่นแรกเนาะ
ครับ ใช่
ซึ่งซีซั่นแรกช่วงท้าทายก็คือในเรื่องของการจัดเนื้อหา
อืม
พอมาเป็นซีซั่น2ปุ๊บความ challenge ก็ขยับขึ้นไปอีกก็คือการที่พี่ๆจะต้องไปคุยกับคนในองค์กรเราขอตัวแทนแต่ละทีมใช่ไหมคะมาช่วยเป็น
ครับ ใช่
co-host กับพี่ๆเนาะถ้าอย่างนั้นพอมี co-host เข้ามาช่วยแล้วเนี่ยมันช่วยสร้างสีสันให้กับซีซั่น2ได้มากขึ้นไหมคะ
คิดว่ามากขึ้นมากๆขึ้นครับเพราะจริงๆเราก็มีเก็บ
อืม
feedback ด้วยนะครับ
อื ม
พอมี co-host จากหลากหลายทีมเนี่ยก็ทำให้หลายคนกระตุ้นความสนใจเพราะมันไม่ได้เป็นหน้าเดิมๆเหมือนพวกเราแล้วที่ซ้ำๆในซีซั่น
ใช่ อา อาซีซั่น 1ค่ะ
หนึ่ง อันนั้นขลุกขลิกอันที่2 ครบรสกว่า
<chuckles> อา
นะครับ พอมาปุ๊บก็จะมีทั้งทีมที่เป็น non technical
อาใช่
อย่าง sales ops marketing อย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าไม่ได้แบบเป็น
อาๆค่ะ
coding นะไม่ได้เป็น technical guy ถ้าเป็น
อืม
technical อาจจะเป็นทีม developer
อ๋อ
เป็นทีม engineer ทีม
อา
pre-sale post sale หลากหลายกันเขามาแชร์กันอ่ะเราจะเห็นมุมมองที่แตกต่าง
ค่ะ อืม
ฝั่งที่เป็น non technical อ๋อ
ว้าว
technical มันเป็นอย่างนี้
อื
พยายามที่จะเล่าเรื่องให้มันง่ายๆ
มอาๆๆ
จริงๆเราก็จะมีการแบบเกลี่ยเรื่องให้มันฟังดูง่าย แล้วก็อยู่ในเวลาไม่มากเกินไป เพื่อให้เขารับสารได้มากที่สุด ส่วนฝั่งที่เป็น technical นะครับมาฟัง non technical ก็อาจจะรู้สึกว่าอ๋อ AI จริงๆมันก็มีอีกมุมหนึ่งที่สื่อสารได้ และทำให้มันเป็นเรื่องสนุกมากขึ้นมากกว่าแบบ
อืม อืม
ต้องเทคนิคจ๋า
ถ้าอย่างนั้นอยากให้พี่ๆทั้งสองคนช่วยเล่า use case ที่พี่รู้สึกว้าวหรือประทับใจก็ได้ค่ะในแบบว่าใน AI Talk ของเราเนี่ยว่าแบบมี use case ไหนที่แบบ ไม่เคยรู้เลยว่ามันมีมุมนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ <coughs> ก็ถ้าเป็นส่วนของผมเนี่ย ผมจะ รู้จัก AI ในส่วนที่ผมคิดว่าคนทั่วไปก็น่าจะรู้จักก็คือรู้จัก ChatGPT
อ่าใช่ค่ะ
Gemini เป็นต้นนะครับ
ที่ถามตอบอืม
ใช่ถามตอบก็คือพิมพ์ไปมันก็ตอบมาอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็อาจจะมีแบบ
ใช่ค่ะ
gen รูปภาพบ้าง
อา
gen เพลงบ้างอะไรเงี้ยอันนี้พอรู้จัก แต่พอทำ AI Talk แล้วก็จะมีบางทีมที่เขามีความสนใจเฉพาะทางไปเลย
ค่ะ
อย่างเช่น
โอ้
มีทีมที่เอา AI ที่ เราสามารถถ่ายรูปครับ อย่างเช่น สมมติเราถ่ายรูปแก้ว
อืม ใช่ค่ะอะฮะ
ถ่ายรูปปุ๊บให้ AI มันปั้นเป็นโมเดล3มิติ มันจะได้ออกมาเป็นแก้วที่เป็น3มิติเลย
อ๋อ
อืม
สามารถที่จะใส่
อ๋อ
texture ต่างหากเข้าไปได้ก็จะเป็น AI ในมุมของคนที่เขาทำงาน3มิติอะไรเงี้ยเป็นต้น
อืม
นะครับ อีกคนนึงน้องอีกคนนึงที่เขาสนใจเรื่องเกมก็คือเป็นคนชอบเล่นเกมจริงหลายๆคนก็ชอบเล่นเกมแหละ
ค่ะ อา ถูก
แต่เราอย่างผมเองก็ชอบเล่นแต่ว่าก็แค่เล่นนะครับแต่เขาจะสนใจในเรื่องของกระบวนการการทำเกมด้วยเขาก็เอา
ๆอาๆ อืม
เรื่อง AI ที่อยู่ในขั้นตอนการสร้างเกมเนี่ยมาเล่าให้ฟังก็ทำให้เห็นว่าแบบ
ค่ะ เปิดโลก
มันมี AI ที่เป็น engine ที่แบบเราสามารถที่จะสร้างฉากขึ้นมาได้ทั้งหมด
อืม
แล้วก็มันมีต้นไม้
โอ้โฮ
มีรายละเอียดของต้นไม้ของก้อนหินที่สามารถปรับเปลี่ยนได้
อือๆๆ
ซึ่งตรงเนี้ย AI มันทำให้ process การทำงานตรงเนี้ยมันเร็วขึ้นมาก
จริงๆก็ชอบตรงรายการที่พี่นิวไป co-host อย่างเรื่องเกมมาก ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกัน <laughs> นะครับ แต่สิ่งที่ ผมจัดมาแล้วเจอเนี่ยก็จะเป็นทีม Project Manager นะครับ อันนี้จะเป็นแบบ
อืม
use case ที่เป็นประสบการณ์แล้วกัน เขาใช้จะมี AI agent ตัวหนึ่งที่คือขององค์กรเราคือแทนใจนะฮะน้องแทนใจ
ค่ะ อืมน้องแทนใจของเรา <chuckles>
ใช่ เขาใช้น้องแทนใจในการช่วยงานเรื่องของ PM ไม่ว่าจะเป็นการ
ค่ะ
อัปโหลดเอกสารที่เป็น TOR มาให้
อื
AI ช่วยประเมินความเสี่ยงหรือดูไทม์ไลน์
ม อ๋อ
สเปคต่างๆเรียกว่าเป็น
อาช่วยแบบว่าโฟกัส milestone ในไทม์ไลน์ของ project
ทุกอย่างที่เป็น PM
ค่ะ
รู้สึกว่าเป็นเหมือน PM Buddy คนหนึ่งเลยนะครับช่วยงานเขาได้มาก
อืม
ก็เลยอยากจะมาแชร์เรื่องนี้ให้กับใน
อื
AI Talk แล้วก็เป็นเหมือน
ม
use case ให้กับคนที่อาจจะเป็น Engineer
อื
ในโครงการที่ไม่มี
ม
PM
โครงการเล็กๆของบริษัทเราก็จะเป็น engineer อืม
โครงการ ครับ โดยปกติแล้ว Engineer ก็ต้องมีความรู้ในการ manage โครงการอยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่
ทีนี้พอมีน้องแทนใจมันก็ง่ายขึ้น ทีม PM เขาก็แนะนำเอา use case แบบนี้นะ ถามแบบนี้ prompt แบบนี้ได้คำตอบเอาไปใช้ต่อได้
อื ม หลังจากที่เราจัดกิจกรรมนี้จบไปแล้วอะค่ะมันมีผลลัพธ์อะไรที่เป็นรูปธรรมไหมคะนอกจากไอ้ use case ต่างๆหรือว่าอะไรเงี้ยที่ทั้งพี่ๆทั้งสองคนมองว่านี่แหละคือเป้าหมายความสำเร็จของพวกเราในการจัด AI Talk
ก็น่าจะเป็น ตรงตามวัตถุประสงค์เนาะที่ได้เรื่องของ awareness ให้กับคนในองค์กรเนี่ยเข้าใจใน AI มากขึ้น ทุกคนก็ต่างพูดถึงว่าAI เป็นยังไงใช้ยังไงเข้าใจเลย แล้วก็พนักงานเราหลังจากที่ดู feedback รายการเราเนาะเรามีการเก็บ
อืม
stat นะครับทีมพี่นิวก็ช่วยอยู่
ค่ะ
ในเรื่องของซีซั่น 1ซีซั่น2ก็เห็น engagement ที่มันค่อนข้างสูงขึ้น
อืม อืม
โดยเฉพาะการที่เราเอาวิวัฒนาการหรือ
อืม
pain point ที่แบบเอ๊ะฟังยาก แล้วก็มีการใช้ co-host มันทำให้
อืม
engagement สูงขึ้น
เหมือนในซีซั่น2มันจะมีกิจกรรมเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับ มีการประยุกต์ใช้กิจกรรมเข้ามาดึงดูดคนด้วย engagement ได้สูงขึ้นมันก็มีความสนุกแบบว่าอ๋อมีการแข่งขันอาจจะเป็นการสร้างวิดีโอเอยที่แปลภาษานะจากไทยเป็นอังก่ฤษเป็นภาษาอื่นๆ
อืม อืมอืมอืมอา อืม ใชๆ อา
หรือแม้ก็ AI สร้างสไลด์หรือใช้แทนใจนู่นนี่นั่นนะครับ
อา
สิ่งที่ผมคิดว่ามันประสบความสำเร็จคือพอเขาไปฟังรายการเนี้ยเขาก็มีการไปแชร์ต่อด้วย แชร์ยังไงอาจจะลงโซเชียลมีเดียมีการแบบ TikTok Use Case ต่างๆของเขาผมว่ามันก็สนุกและมีสีสันมากขึ้น
อืม อืม อืมอืม
ผลลัพธ์ที่เรา
อืม
จับต้องได้ใช่ไหม
อืม
อืม
อย่างแรกก็คือเรามีเว็บไซต์ที่เอาไว้
อ๋อ
เก็บ record นะครับเก็บ
ตอน
อืมอืม
record ในแต่ละ
ไปดู
อืม
ตอน
ย้อนหลังได้
อืมอืม
ใช่ใช่
ว่า AI Talk มีอะไรบ้างอาใช่
ใช่ ใช่ทุกครั้งที่เราไลฟ์เราก็จะหลังจากจบไลฟ์ปุ๊บเราจะเอาลิงก์สำหรับ
อืม
อืม
ดูย้อนหลังเนี่ยไปแปะไว้ในเว็บไซต์
ค่ะ ใช่ๆ
ซึ่งก็จะมีครบทั้งซีซั่น1ซีซั่น2นะครับ
อืม
ก็ตรงเนี้ยพอเอา traffic ของการเข้าเว็บไซต์มาดูครับจะเห็นว่าซีซั่น2 traffic มันจะดูคงที่มากขึ้น
อืม
ครับซีซั่น1เนี่ย traffic ของเว็บนะครับมันจะ พุ่งเฉพาะช่วงที่มีกิจกรรมแต่ว่าซีซั่น2เนี่ย มันมี traffic เข้ามาเรื่อยๆผมวิเคราะห์เองนะว่าอาจจะเป็นเพราะคนเริ่มรู้แล้วว่ามันถ้าเขาไม่ได้ว่างมาดูตอนไลฟ์เขาไปดูย้อนหลังได้ที่นี่นะ
อา
แล้วก็อาจจะมีมาจากการที่ เขาเข้าไปดูเพื่อนๆอาจจะเข้าไปดูเพื่อนๆพอเราแบ่งทีมที่จะเข้ามาจอยในแต่ละตอนเนี่ยอันนี้ก็มีการเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ระดับหนึ่งว่ามันจะมีบางทีมที่แบบสามัคคีกันมากเลยถ้าตอนนั้นเพื่อนเราเข้าไปในตอนเนี่ย
อืม
ทั้งทีมคือเข้ามาดูหมดเลยอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็จะมี
<chuckles>
stat ที่ บอกได้อยู่
อืม แสดงว่าจริงๆแต่ว่าเมื่อกี้ฟังก็รู้สึกว่าเหมือนอีกหนึ่งความสำเร็จหลักก็น่าจะเป็นเรื่องของทีมเวิร์กนะคะทีมเวิร์กในแต่ละทีมเนาะทั้งอย่างที่พี่ตั๋งพี่นิวพูดรวมไปถึงไอ้ stat หลังบ้านเองว่าแบบถ้าตอนนี้เป็นทีมเราเราก็จะต้องเข้าไปดู
อา
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นส่วนหนึ่งที่ทุกคนเข้ามาจอยหรือแม้กระทั่งทีมเวิร์กตอนที่เขาได้โจทย์แต่ละทีมน่ะที่เป็น Co-host อะ
อืม อ๋ อ
ว่าจะไปพูดเรื่องอะไรดีเขาเริ่มระดมสมองกันได้ทีมเวิร์กตรงนั้นไปด้วย
ค่ะ อ๋อ ต้องมีการช่วยกันแชร์
ใช่ครับแต่หลังจากที่พอจัดกิจกรรมไปนะครับทีมเวิร์กอย่างที่ผมคิดคือเขาได้ไอเดียในการใช้
อืม
AI แล้วพอเขาใช้ AI ไปมันช่วยให้งานของเขามันเสร็จไวขึ้นพอเสร็จไวขึ้นเขาก็มีเวลาที่จะไปปฏิสัมพันธ์ต่อ
อืม อืม
ไปเล่า output จากที่ทำมาหรือนู่นนี่นั่นทำให้แบบการที่คุยกันมันมากขึ้นด้วย
ใช่ครับก็จริงๆอีกผลลัพธ์หนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเราทำตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เหมือนกับเราเองก็เป็นตัวแทนไกลๆเกี่ยวกับเรื่อง
ใช
AI
่
แล้วฉะนั้นเนี่ยเวลามันเกิดอะไรขึ้นในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ AI อย่างเช่น
อืม
ไปเจอลูกค้าถามถึงเรื่อง AI
อ่า ตัวนี้
ครับซึ่งจริงๆผมเองก็อาจจะตอบโจทย์ลูกค้านั้นไม่ได้นะแต่ว่าเขาจะวิ่งมาหาผมก่อน
อ๋อๆ ถูกต้อง
ซึ่งพอวิ่งมาหาผมเนี่ยผมก็จะเป็นตัวกลางได้ที่จะประสานงานต่อว่าโอเคถ้าเป็น
ค่ะ เคสแบบนี
เคสแบบนี้น่าจะต้องประสานงานกับทีมนี้ผมก็จะประสานงานให้ถูกเงี้ยซึ่งถ้ามันไม่มีพื้นที่ตรงเนี้ยแล้วคนไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะต้องไปที่ใครอะไรเงี้ยครับมันก็จะทำให้โจทย์ของลูกค้าตรงนั้นอาจจะไม่ได้ถูกถามถึงพูดถึงอะไรเงี้ยเป็นต้น
้อืม อืม อืม ค่ะ จริง สุดท้ายอยากให้พี่ตั๋งกับพี่นิวช่วยฝากอะไรถึงพี่น้องชาว Tangerine ของเราก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นคนที่เข้ามาฟังพอดแคสต์ของเราในวันนี้ก็ได้ว่า AI ในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วการพัฒนาตัวเองในยุคนี้ค่ะ เราควรที่จะทำแบบปรับตัวยังไงดี
AI มันเร็วมากเนาะทุกคนรู้เรื่องนี้ดีนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้รู้เท่าทัน
ค่ะ ใช่
AI ด้วยแล้วก็รู้จักการใช้เทคโนโลยีนะครับในยุคสมัยก่อนที่อาจจะเป็นสมัยพ่อแม่ผมเขาจะเรียกมนุษย์ไอทีหรือคนทำงานไอทีว่ามนุษย์ทองคำคือรู้ไอทีแล้วก็เป็นแบบมีค่ามาก
อ่า สุดยอดเลยคนนี้เก่งสุด
แต่ตอนเนี้ย AI เป็นยิ่งกว่าทองคำซะอีกใช่ไหมครับ
จริงค่ะ
นี่ก็คือเป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนแบบ ได้รู้จักได้ลองใช้แล้วก็ได้ปรับตัว
อืม
ก็สำหรับผมเนี่ยก็คิดว่าผมอยากแนะนำให้ไปลอง
ไปลอง
เพราะว่า ไปลองปุ๊บเราจะรู้ว่าข้อจำกัดมันคืออะไรหรือว่าสิ่งที่มันทำได้ดีคืออะไร
อืม อื ม
ซึ่งถ้าเราไปลองแล้วเราเข้าใจว่ามันยังทำตรงนี้ไม่ได้เราจะได้รู้ว่า
อืม
เนี่ยคือสิ่งที่ AI ยังทดแทนเราไม่ได้เราจะได้ไปขัดเกลาหรือไปฝึกฝนตรงส่วนเนี้ยให้มัน
อืม
มีคุณค่ามากขึ้นเราจะได้ยังมีคุณค่าอยู่อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือในมุมหนึ่งแต่อีกมุมหนึ่งก็คือถ้าเป็นงานที่เราไม่ถนัด มันอาจจะลำบากมากที่เราจะขอความช่วยเหลืออยากจะปรึกษาเรื่องกฎหมายเรื่องสุขภาพหรือว่าเรื่องแบบ
อืม
สร้างรูปภาพอะไรพวกเนี้ยเป็นสิ่งที่เราไม่ถนัดแล้วเราจะหาเพื่อน
อืม
มาช่วยงานตรงนี้มาทำตรงนี้มันยากมากแต่ว่า
อืม
ถ้าเราได้ไปลองแล้วเรารู้ว่า AI ทำตรงพอประมาณนี้ได้นะเงี้ยครับเวลาเราเจอปัญหาหรือเราเจอโจทย์เนี่ย มันจะนึกออกว่าโจทย์เนี้ยแก้ได้ด้วย AI อย่างน้อยก็คือเบื้องต้นให้เราเห็นแนวทางหรือว่าเห็นเป็น
อืม
prototype ตัวแรกหรือว่าเห็นเป็น
อ๋อ
draft แรก
ค่ะ
แล้วค่อยเอาตรงเนี้ยไปหารือกับผู้เชี่ยวชาญหรือว่าคนที่เขาแบบ มีความสามารถด้านนี้ตรงๆอีกทีหนึ่งก็ได้เรื่อง AI เนี่ยคือมันต้องติดตามตลอดถ้าเราติดตามเราจะรู้ทันแล้วเราก็จะได้ปรับตัวได้ทันด้วยครับ
อืมก็เอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งพี่ตั๋งแล้วก็พี่นิวมากๆเลยนะคะ ที่เอาความรู้แล้วก็เอา insight ขอเรียกว่าเป็น insight เลยละกันในส่วนของการจัดกิจกรรม AI Talk มาเล่าให้เฟิร์นแล้วก็ทุกๆคนได้ฟังนะคะ ก็ได้เห็นภาพรวมแล้วก็ได้ฟัง use case เอาจริงๆสำหรับเฟิร์นมันน่าตื่นเต้น มันน่าตื่นเต้นนะเพราะว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เยอะใช่ไหมคะแล้วก็เห็นผลลัพธ์ได้มากขึ้นก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากเลยนะคะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ะ
ตั้งแต่ผมรู้จักมันเนี่ยชีวิตดีมากขึ้นเลยนะพี่นิว
คะเนี่ย เป็นยังไงคะ
อ้าวชิลเลยครับผมอ้าวเป็นงานด้านกราฟิกก็มี
<chuckles>
AI ช่วยสร้างรูปภาพงานเขียน
อ่า ค่ะ
งานเขียนแบบเป็นบล็อกหรือแม้กระทั่งงานที่เขียนโค้ด
อืม
เดี๋ยวนี้ AI ก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นคือไม่ได้กลัวมันเนาะถ้าเรารู้จักใช้มันคือ
อืม
อืม
มันจะช่วยส่งเสริมศักยภาพเราเวลาก็มากขึ้นเขาเรียกว่าอะไรนะทำหนึ่งได้ร้อยทำน้อยได้มาก
<chuckles> ได้ค่ะได้
ผมนึกถึง
<chuckles> ครับ
ค่ะ
เคสหนึ่งในตอน
อ่า
AI Talk ซีซั่น1
อืม
ค่ะพี่นิว
ก็น้องที่มาออกตอนเนี่ยเขาก็ตอนที่เตรียมกันหลังไมค์อ่ะเขาก็บอกแบบ
อืม
เออพี่ผมก็ไม่กล้าเล่าหมดผมกลัวแบบกลัวหัวหน้ารู้แล้วแบบเออแต่มันก็
อ๋อ ว่าหัวหน้ารู้ว่าเราจะไม่ได้ทำเอง <chuckles>
ใช่ใช่ใช่เอ้ยเอองานตรงนี้มันไม่ได้ทำเองทั้งหมดอะไรเงี้ย
อันนี้ทีม CX ป่ะคะเนี่ย <chuckles>
เอาไม่ใช่บอกว่าจะ
<laughs> แต่
ไม่ใช่
เขียนเมลซะสวยเลย
ก็เป็นโจ๊กเป็นโจ๊ก
อ๋อ
อ่าใช่ครับ
ครับอืม
โอเคได้ค่ะ